นะมานี่ก่อน มา
มาไปนี่
รักใส่แล้ว
อ้าวนี่เป็น ปฏิบัติการครับตัดต้นไม้ รอรถแบคโฮ นะครับ เพื่อทำปฏิบัติการกู้รถแบคโฮ นะครับ ของเทียมงาน พยุงทรัพย์มงคลรุ่งเรือง ที่เกิด ดินสไลด์ครับ ทางด้านของเจ้าโกเบโก้ เอส เค หนึ่งสามห้า เอส อาร์ ตูดสั้น ที่บ้าน หนองบัวเจ้าป่าอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
เจ้าสิได้เงิน เงินเจ็ดแปดพันมันบ่คุ้มค่ารถกูดอกเจ้าสิวางสิ
ไปอยู่หูเนาะ
เป็นอยู่แล้วข่อยก็บอกแล้วว่ามันเป็นอยู่แล้วเด็กสา เป็นข่อยสิบ่บอกข่อยว่าเฮ็ดบ่ได้บ่ได้อยู่
เป็นยัง
บอกพ่อใหญ่เพิ่งให้เจ้าเบิ่งพอเฮ็ดได้จังเฮ็ดข่อยว่าอยู่เด้
โอ้สานี่บ่แม่
เออ
มันจะว่าให้ปั้นปั้นในตามันหน่อยลง
มันมันเฮ็ดบ่ได้ดอกมีแต่มันเละไปล่ะข่อยยังบอกอยู่ข่อยเห็นเฮ็ดข่อยว่าแต่สิเฮ็ดมันมาฮอดหันจังไดมาไต่คู่น้อยๆมันใครกดตัวรถผู้เจ้ามันบ่หวยลง
<laughs> หวยร่องแล้วนี่
หวยลงแล้ว
มันเกือบความแล้วรถ
นี่มันมันสิจมอยู่แล้วก็บ่เอาขึ้น ข่อยบอกเขานวดรถเขามันสิจมเจ้าไปบอกให้มันเข้าขับแน่เพิ่นว่าเพิ่นหูจักเจ้าเพิ่นก็ย่างมาบอกบอกได้มันก็บ่เศร้าดอกแล้วแต่มันเพิ่นว่า
ก็เลยจมจ้อยติ
เออ
การสวด
ผู้สาที่แล้วตัวเรื่องมันมาทั้งคุณ
แล้วพี่มานั่งพี่อยู่ที่
สิมาทางนี้ก็มันไปบ่ได้เด้
ไปเห็นเรามันกลับมาแล้วก็อยู่
เออมูเจ้าเฮ็ดหยังมูเจ้าก็บ่พิจารณาเนาะ
สิย่างกลับคืนมันก็ยกลงไปเลยแหล้ว
ถ้าข่อยเป็นตะของแท้ๆข่อยว่าบ่ให้รถมาเฮ็ดซ้ำเด้นี่เล่าให้มาก็ตามใจเล่า
ผมก็บ่อยากเฮ็ดซ้ำแล้วผมมาเบิ่งงานเมื่อวานนี่
ตามใจเล่าแล้วมันก็ สิเฮ็ดได้บ่สิเฮ็ดแบบใดคันสิเฮ็ดให้ข่อยเอาดินมาถมก่อนข่อยวางซี่
งานนี้ยังจังซี่ก็ยังว่าอยู่คู่สระก็บ่มีพัง ยังจะบ่อยากอยู่ใกล้เลยแล้ว
ถม
สระเก่านี่โอ้ไม่บ่อยาก
ถมแล้วก็ ถมแล้วจังค่อยให้ข่อยให้รถเขาเกตดีๆคันจกได้จังจกข่อยวางซี่
บ่อยากหมายบ่ คู่สระเก่านี่
อ๋อแม่ว่าบ่บ่ให้แมคโครมาเฮ็ด
อืม เออ
แต่ว่าพ่อเราให้มาเฮ็ด
เออข่อยบ่พร้อม
พอดีละ พอดีละน้ำก่อพอดีพอดีน้ำแม่
อืม บัดนี้
มาเบิ่งแต่ว่าว่านแล้วจะบ่อยากเฮ็ดเลย
เราให้มาเฮ็ดข่อยก็ว่าหมู่เจ้าเฮ็ดได้จังเฮ็ดเด้อเฮ็ดบ่ได้อย่าเฮ็ดเด้อ เป็นหยังมาข่อยบ่รับผิดชอบเด้อข่อยวาจั่งสิแต่ว่าเงินว่ามื้อละแปดพันเฮ็ดเพิ่นว่าเฮ็ดตั้งแต่แปดโมงไปฮอด
สี่โมง
สี่โมงบัดนี้เพิ่นว่า
ครับ
ให้แปดพันให้แปดพันข่อยก็บ่ว่าคันเฮ็ดได้ข่อยวาจั่งซี้อืม
เพิ่นเว้าแม่นบ่มื้อวานว่าเป็นหยังมาบ่รับผิดชอบเพิ่นได้เว้า
อ่า
เออ
บ่มื้อวาน
บ่นะ
เพิ่นบ่ได้เว้าเด้อ
ข่อยนี่ละเป็นผู้เว้า
ว่ากับผู้ใด
ก็นั่นล่ะแต่คนที่ว่าสิรับเงินนำเพิ่นน่ะว่า
เว้ากับผู้ใดก็สร้างข่อยบ่ตั้งแต่เขาเอารถแม่โคมาจอดพุ่นเอามาจอดเฮ็ดหยังน้อนี่ข่อยยังบ่ฮู้เด็กน้อยเล่นไปบอกข่อยว่าให้เขาเข้าป้องใดเขาป้องอีหยังล่ะรถแม่โคพุ่นนะพุ่นนะ
อ่า
มันสิเฮ็ดจังใด
อ๋อ
ก็ว่าแต่ว่าเนาะ
ได้ข่อยวาจั่งสิบัดนี้ข่อยก็ได้บอกเขาอยู่คันสูสิเข้าสูไปเข้าป้องพุ่นข่อยวาจั่งสิ
เออ
คันสูสิเฮ็ดข่อยวาจั่งสิ
เอาอยู่ว่าน้ำเพิ่นบ่ดอกน้ำเพิ่นจริงน้ำเพิ่นบอกว่าง่ายดอก
อืม
เอาพ่อเราบ่ได้บอกกับแม่สันติ
เว้าข่อยบ่ให้เฮ็ดว่าเราอยากเฮ็ดข่อยก็เลยว่าบ่เฮ็ด
โอ้เราเลยฝืนเราเลยฝืนเอารถมาเฮ็ด
เราฝืนเอารถมาเฮ็ดข่อยว่าข่อยก็เลยว่าคันเฮ็ดได้หมู่เจ้าจังเฮ็ดเด้อเฮ็ดบ่ได้ก็บอกแล้วว่าเฮ็ดบ่ได้แล้วก็แล้วไปดอกคันว่าเฮ็ดบ่ได้
อ๋อ ครับ
อืม เขาว่าเขาเฮ็ดได้เฮ็ดได้ให้เขาเฮ็ดโลดเออเฮ็ดก็เฮ็ดไปข่อยก็วางซี่แล้ว
อืม
เฮ็ดแล้วข่อยบ่รับผิดชอบนำเด้อข่อยก็บอกแล้ว ก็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 มันเฮ็ดบ่ได้อยู่แล้วดินมันล่มเขาก็พึ่งสูบสูบก็ว่านแล้วซ้ำมันก็สิจมลงจมลงขนาดอัน ทุกข่อยนั่งเว้ากันอยู่หั่น เท่าหนวด เท่าหนวดแล้วยังมาบอกเลยแล้วว่าแล้วหูจักกันกับบักขับแล้วมาบอกว่าเจ้าไปบอกเขาไปเอาหนวดจะให้เขาเฮ็ดต่อไปนั่นรถมันสิจมเด้นั่นเดี๋ยวมันงวยตุ่มแล้วหันสิเอาขึ้นได้บอกข่อยวางสิ
ครับ
นี่ดินนี่มันจูบนั่นนี่มันจมไป ดินมันหมุนบ่ได้หมู่เจ้าเคยขึ้นได้ ดินมันจูบได้นี่
นี่แล้วก็จะ
ตั้งแต่ขาเฮาตกลงไปน้อยเดียวก็ดึงบ่ขึ้น
ตะกี้ไม่ไงกับว่าว่าสิเนาะรถจมเดี๋ยวไม่ไงกับค่อยมาว่า
นี่แล้วจะเอาไม้ไปห้อง
เอ้ยเอาไม่ไปห้องเอาก่อนขึ้น
นั่นละข่อย ข่อยบ่ให้ตัดต้นยูคาข่อยอีกแล้ว
อ้าวบ่ให้ตัดซะบ่ครับ
บ่
อ้าว
เนี่ยมันจะเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
แล้วพ่อใหญ่สิง
เฮ็ดจังไดก็สร้างหมู่เจ้าแล้ว
แล้วพ่อใหญ่สิงก็ว่าให้ตัดบ่ที่นี่
ให้ตัดก็สร้างข่อยบ่ให้ตัด
ว่ากันไปอีก
อืมสิมาตัดต้นไม้ข่อยเสียอีกเสียหายอีกเฮ็ดนั่นมันบ่มีประโยชน์หยังดอกน่ะ ข่อยสิ โฉเล่าจนตายโฉหมู่เจ้าอีก
โอ้อันนี้มาแม่มาบอกว่าบ่ให้ตัดไม้
แต่บ่อยากเฮ็ด
แม่น
ตัดว่า
จ้าผมเนี่ย
อืม
ก็ผมบางว่าบอกก็ผมว่าเอ ออันใดคันว่าจะไปเป็นหยังก็รับผิดชอบ
งานช้าเก่านี่จะไม่อยาก
เออข่อย
เนาะ
บายกัน
ไงบ่ต้องว่าดิ
ว่าอยู่เลี้ยงจอดข่อยเว้าอยู่หมู่เจ้ามาแล้วเด้คันหมู่เจ้าสิเข้าเข้าพุ่นข่อยก็บอกแล้ว
อ่า
คันสิเฮ็ดเฮ็ดแบบใดได้ก็พากันเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ก็อย่าเฮ็ดข่อยยังว่าอยู่เด้บ่แม่นข่อยบ่ว่าเด้ล่ะ
ว่ากับพ่อหรือว่ากับหมู่รถ
ว่ากับคนที่เอารถมาล่ะข่อยย่างมาเบิ่งข่อยบ่ฮู้ว่า
อ๋อ
ผมนี่ล่ะเป็นคนเอารถมาแต่มันยังบ่ได้ว่ากับผม
เขารถมาหยัง
เออ
จังว่ากับไผแล้วผู้ใดกัน
โอ้บ่ได้เกี่ยวกันเด้อ
คือว่าว่ากับคนเอารถมาคนเอารถมาบ่ฮู้เรื่อง
ผมนี่ล่ะเป็นคนเอารถมา
ตัดตัดตัดรถรถรถทางได้จมอยู่มันบ่
นั่นล่ะข่อยข่อยย่างมาเบิ่งแม่นบ่เด็กน้อยบอกข่อยว่าเขาเอารถแมคโครเขาป้องใดรถแมคโครเขามาหยังข่อยวาจั่งซี้บักคนกับเฒ่าเตี้ยแล่นไปบอกข่อย บัดนี้ว่าเขาสิมาเฮ็ดสาให้พ่อใหญ่พ่อใหญ่บอกเขาบัดนี้อันว่าเอาโลนมาเว้าแล้วเที่ยนึงข่อยก็บ่เห็นแล้วเด้ข่อยสนเขางัวอยู่ข่อยบ่ได้ออกมาเบิ่งจักว่าไผต่อไผนะ บัดนี้ข่อยว่า โอ้ยมันสิมาเฮ็ดอีหยังสร้างไปเสียความคนขี่เมาแต่มันคือว่ามาถามกูแน่ข่อยก็เลยย่างมาว่าหมู่เจ้าสิเฮ็ดได้อยู่บ่คันหมู่เจ้าเฮ็ดได้ไปเข้าทางคุณเด้อเขามาเฮ็ดข่อยวาจั่งซี้
อืม
อืม เฮ็ดได้เฮ็ดแล้วหมู่เจ้าว่าเฮ็ดบ่ได้ดอกยันมันล่มมันจมเฮ็ดฟังฝาเก่านี่ก็วาจั่งซี้แล้วเราก็สิปฏิเสธไปตั้งแต่ที่มาถามท่านเอารถมากันไหนข่อยฮู้ข่อยก็บ่ให้เอามา
เดี๋ยวครับเราไปว่าอยู่บ้านประเทศได้ได้เราไปนั่งผมมาหอดบ้านเลยเจ้าผมเอามาแต่ผมบ่ได้มาทำเลย
คันข่อยฮู้ข่อยก็บ่ให้เอารถมา
โอ้เพิ่นไปนำอยู่บ้านพ่อไปนำอยู่บ้าน
แม่ก็ไปอยู่บ้านมาเลยมา
แล้วไป นั่นละแล้วว่าแล้วไปนั่งข่อยว่ามันเฮ็ดบ่ได้
ว่าผมก็บ่ได้เอารถผมมาด้วยสิ
มันบ่มันบ่มีหม่องสิเฮ็ดมันบ่มีหม่องสิไต่
บ่ได้เอามาให้มันจมดอก
บ่ได้เอามาให้
ดินนี่มัน
เงิน
มันเสียเวลาจังซี่ดอกแม่
ลม ดินนี่มันจม
ให้รถมันขึ้นได้ก่อนครับยังค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากัน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวสักก่อน
แต่ว่าข่อยบ่ให้ตัดอีกเด้อต้นไม้
ใช่ไหมยัง
ตัดแล้วก็แล้วไป
โอ้ยโทรตั้งแต่โดนแล้วหัวก็สิพอด
เอาเดี๋ยว
ตัดตัดตัดรถทอนเป็นทอนอาทอนเลย
อืม
เอาเงาไปเลย
โอ้เราบ่ให้ตัดไม้เรา
แม่น
ห้วยผัวกับเมียนี่บ่เว้ากันตัวนี้แหม
เว้ากันอยู่ก็สั่น
บ่บ่รู้
งานเข้ารถตัวนี้แหม
มาเขาเดี๋ยวมามาที่จะนึงว่ารับผิดชอบรถของเจ้านี่
ตอนเฮาเฮ็ดที่แรกๆเพิ่นคือบ่ย่างมาโซยากเนาะ
ตอนที่แรกเพิ่นก็บ่
ฟังว่าเรารถ
บ่คันเพิ่นบ่อันนี้เพิ่นน่าสิมาโซยากกับแม่โคตั้งแต่แม่โคย่างมานี่แหม
เว้า
แม่
แม่น
กะเบิ่งเฮาซื่อๆแล้วก็บ่บอกหมายถึงว่าเวลาเกิดปัญหาแล้ว
พูดถึงว่าน่ะนะ
ความรับ
ก็มาเว้า
เออ
ปัดความรับผิดชอบ
นั่นแหล้ว
เนี่ยผมก็บอกรถผมมาเด้
เจ้าของสิบ่รับผิดชอบอะนะ
บ่ให้ไม้อีกบัดนี้งานเข้าเด้บัดนี้
โอ้ยสำหรับพี่ชอบ
เอาไดล่ะบัดนี้เฮา
ของใหม่ของหยังชอบไปตะลิสูค่ะ คนหายมาแต่คุณน่ะตี
ให้มาแต่ไส
หายมาตั้งแต่บุญบุญงามมา
บ่
บ่ให้ทัดเด้อ
เขาก็บ่ฮู้เรื่องแหล้ว
บ่อ่านผัวเพิ่นนั่นมาตัดโลดตัดลงโลดแล้วก็เอาขึ้นได้
พอ
ผัวผัวนี่ผัวนี่ว่ารับผิดชอบติ
เออ
แม่น
อ๋อแล้วก็บอกว่าให้ตัดลงเลยเอาไปกู้ไปหยังเลย
แต่สัตว์ตั้งแต่ที่เหลือเพิ่นก็น่าสิมา
มามาจะ
อืม
สูเนี่ย
ตัดตอนตัดเอารถไอ้รถไอ้แท็กเหยียบได้
ที่บอกกับผัวบ่ได้เราบ่อยู่บ่คน
ยุ่งแล้วครับ ยุ่งแล้ว งานนี้ คุณพ่อกับคุณแม่ครับ หรือว่าผัวเมียเนี่ยอาจจะไม่ได้คุยกันมาก่อน โอ้ ลำบากเลยทีนี้ หนักใจเอารถขึ้นไม่พอ คราวนี้จะต้องมาหนักใจกับ เจ้าของ ผู้ว่าจ้างอีก
สามตอนได้อยู่บ่นี่สามตอนไหนบ่
ฮะ ได้ได้
สามตอนก็พอเนาะ
เออ
ว่าจะให้มันล่อล่อมันยืนแล้วก็ดึงขึ้นด้วยกัน
เศษเล็กเศษน้อยเขาต้องใส่ประโยชน์ให้มากที่สุดละตอนนี้ เพราะเราบ่ให้ไม่แล้วเนาะ
สามตอนสิได้ว่าก็ ไม้เผาอีกสองอันอยู่นี่
อืม
โกยขึ้น
สามีให้ตัด ให้รถขึ้นได้ แต่ว่าภรรยานี่ครับ ใส่ไปยกหนึ่งครับ อ้าวจะเป็นยังไงก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผม สวัสดีครับ